ผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคเอดส์หรือท่านใดที่มีญาติพี่น้องป่วยเป็นโรคเอดส์ท่านทราบไหมครับว่าวันนี้เนี่ย เขามีเบี้ยยังชีพให้กับผู้ป่วยเอดส์เนี่ยคนละห้าร้อยบาทนะครับ วิธีการขอรับเงินเนี่ยนะครับ ในการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้ป่วยเอดส์นะครับให้กับผู้ป่วยเอดส์สำหรับผู้ป่วยเอดส์ที่แพทย์เนี่ยได้มีการรับรองและทำการวินิจฉัยแล้ว และรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพหรือว่าถูกทอดทิ้งขาดผู้อุปการะดูแลไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้โดยผู้ป่วยเอดส์เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพคนละห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับ โดย ให้ท่านเนี่ยไปแจ้งไปลงทะเบียนณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ โดยจะไปด้วยตนเองหรือจะมอบอำนาจให้บุคคลอื่นเนี่ยไปลงทะเบียนแทนก็ได้นะครับที่อบต.เทศบาล หรือเมืองพัทยาหรือในกรุงเทพมหานครที่สำนักงานเขตก็ได้นะครับ